ชีวิตของเราถูกควบคุมด้วยจังหวะที่สำคัญสองจังหวะ จังหวะหนึ่งช้ากว่าอีกจังหวะหนึ่งเป็นอย่างมาก จังหวะแรกคือการสับเปลี่ยนหมุนเวียนระหว่างความมืดกับความสว่างในแต่ละวัน ซึ่งเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนอีกจังหวะหนึ่งนั้นเป็นจังหวะที่เชื่องช้า นั่นก็คือจังหวะแห่งการหมุนเวียนระหว่างฤดูหนาวกับฤดูร้อนในแต่ละปี ซึ่งเกิดขึ้นซ้ำๆทุกๆเกือบ สามร้อยหกสิบห้า วัน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จังหวะทั้งสองจะเป็นบ่อเกิดของตำนานมากมาย เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นจังหวะที่มีความแม่นยำและมีรูปแบบตายตัว นักวิทยาศาสตร์จะตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนว่าสิ่งนั้นกำลังแกว่งกลับไปกลับมาคล้ายลูกตุ้ม หรือไม่ก็กำลังหมุนเป็นวงกลม สำหรับกรณีจังหวะกลางวันกลางคืนและฤดูกาลของเรานั้นเป็นอย่างหลัง จังหวะฤดูกาลเกิดจากโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ซึ่งใช้เวลาหนึ่งปี โดยมีรัศมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านกิโลเมตร ส่วนจังหวะกลางวันกลางคืนเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองเหมือนกับลูกข่าง ภาพที่เห็นว่าดวงอาทิตย์เคลื่อนที่บนท้องฟ้าเป็นเพียงภาพลวงตาหนึ่งเนื่องจากการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ คุณเคยมีประสบการณ์กับภาพลวงตาประเภทนี้อยู่บ่อยครั้ง ตัวอย่างเช่นตอนที่คุณอยู่บนรถไฟที่จอดข้างรถไฟอีกขบวน ทันใดนั้นคุณก็เกิดความรู้สึกเหมือนกับคุณเริ่มเคลื่อนที่ แต่สักพักก็ตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เคลื่อนที่ รถไฟขบวนข้างๆต่างหากที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้าม ภาพลวงตาของการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ทำให้เราเข้าใจผิดในทางตรงกันข้ามได้ด้วยค่ะ กล่าวคือคิดว่ารถไฟอีกขบวนเคลื่อนที่ แต่ในความเป็นจริงรถไฟของคุณนั่นแหละที่กำลังเคลื่อนที่ ถ้ารถไฟเกิดการกระตุกก่อนเคลื่อนที่ก็ง่ายมากเมื่อเทียบกับการออกตัวอย่างนิ่มนวล ตอนที่รถไฟขบวนที่คุณนั่งแซงรถไฟอีกขบวนที่วิ่งช้ากว่าเล็กน้อย ในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหมือนรถไฟของคุณอยู่นิ่ง แต่อีกขบวนกำลังวิ่งถอยหลังช้าๆ ดวงอาทิตย์กับโลกก็เช่นกัน ดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่บนท้องฟ้าจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือโลกหมุนรอบตัวเอง เช่นเดียวกับเกือบทุกสิ่งในเอกภพ ในทางเทคนิคเราพูดว่าโลกหมุนรอบแกนของมันเอง ซึ่งคุณอาจวาดภาพว่าแกนดังกล่าวเป็นเหมือนเพลาที่เสียบทะลุจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ ดวงอาทิตย์แทบจะอยู่กับที่เมื่อเทียบกับโลก แต่ไม่ได้อยู่กับที่เมื่อเทียบกับวัตถุอื่นในเอกภพ เนื่องจากโลกหมุนรอบตัวเองอย่างนิ่มนวลเราจึงไม่รู้สึกว่ามันกำลังหมุน อีกทั้งอากาศที่เราใช้หายใจก็หมุนตามไปพร้อมกับเราด้วย ถ้าอากาศไม่หมุนตามเราจะรู้สึกถึงลมพายุรุนแรง เพราะเราหมุนด้วยอัตราเร็ว หนึ่งพัน หกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นอัตราเร็วของการหมุนที่เส้นศูนย์สูตร คุณหมุนช้ากว่านั้นถ้าอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ เพราะระยะทางที่หมุนรอบแกนครบหนึ่งรอบตรงพื้นดินที่เรายืนนั้นสั้นลงนั่นเอง ด้วยเหตุที่เราไม่สามารถรับรู้การหมุนของโลก และขณะเดียวกันอากาศก็หมุนไปพร้อมกับเรา มันจึงคล้ายกรณีรถไฟสองขบวน ซึ่งวิธีเดียวที่จะบอกเราได้ว่าเรากำลังเคลื่อนที่คือการมองดูวัตถุที่ไม่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับเรา อย่างดวงดาวและดวงอาทิตย์ สิ่งที่เราเห็นคือการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ และในทำนองเดียวกันกับเหตุการณ์บนรถไฟ มันดูเหมือนเราอยู่กับที่ แต่ดวงดาวกับดวงอาทิตย์เคลื่อนที่บนท้องฟ้า ถ้าโลกหมุนด้วยอัตราเร็ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนเรากระโดดขึ้นตรงๆจากพื้นเราจะตกกลับมายืนที่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่า ถ้าคุณอยู่บนรถไฟที่วิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะสามารถกระโดดแล้วกลับมายืนจุดเดิมบนรถไฟได้ค่ะ คุณอาจจะมองว่าตัวเองถูกรถไฟเหวี่ยงไปข้างหน้าขณะกระโดด แต่ที่คุณไม่รู้สึกอย่างนั้นเพราะทุกอย่างรอบตัวเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกับคุณ คุณสามารถโยนลูกบอลขึ้นไปตรงๆแล้วมันก็จะตกลงมาตรงๆเช่นกัน คุณสามารถเล่นปิงปองได้ตามปกติบนรถไฟตราบเท่าที่มันเคลื่อนที่อย่างนิ่มนวลต่อเนื่องโดยไม่เร่ง ไม่ชะลอหรือไม่เลี้ยวเร็วๆ และต้องเล่นในตู้โดยสารที่ปิด ถ้าคุณพยายามเล่นในตู้เปิดลูกปิงปองจะปลิว ทั้งนี้ก็เพราะอากาศเคลื่อนที่ไปพร้อมกับคุณในตู้ปิด แต่อากาศในตู้เปิดไม่ได้เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคุณนั่นเอง ฉะนั้นตอนที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ในตู้ปิดไม่ว่าจะเร็วเท่าไหร่ก็ตาม คุณยังยืนนิ่งตีปิงปองหรือทำกิจกรรมอื่นบนรถไฟได้ปกติ แต่ถ้าคุณกระโดดขึ้นตรงๆตอนรถไฟเร่งอัตราเร็วหรือลดอัตราเร็ว คุณจะกลับลงมาบนพื้นที่ตำแหน่งต่างจากเดิม การเล่นปิงปองบนรถไฟที่กำลังเร่ง ชะลอหรือเลี้ยว ย่อมเป็นเกมที่แตกต่างไปจากปกติ ถึงแม้อากาศภายในจะอยู่นิ่งเมื่อเทียบกับตู้รถไฟ กลางวันต่อจากกลางคืนและกลางคืนต่อจากกลางวัน เพราะเรายืนอยู่บนโลกด้านที่กำลังหมุนเข้าหาดวงอาทิตย์ หรือด้านที่กำลังหมุนเข้าหาเงา จังหวะการหมุนเวียนอีกจังหวะหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือจังหวะการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล จากกลางคืนสั้นกลางวันทั้งร้อนและยาวนานในฤดูร้อน มาเป็นกลางคืนยาวกลางวันหนาวและแสนสั้นในฤดูหนาว ความแตกต่างระหว่างกลางคืนกับกลางวันเป็นเรื่องสำคัญขนาดที่ว่าสปีชีส์สัตว์ส่วนใหญ่สามารถหากินได้เฉพาะกลางวันหรือกลางคืนเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งสองช่วงเวลา สัตว์ส่วนใหญ่จะหลับเวลาที่ไม่ได้หากิน มนุษย์กับนกส่วนมากนอนตอนกลางคืนและหากินตอนกลางวัน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดหากินตอนกลางคืนและนอนตอนกลางวัน ในทำนองเดียวกันสัตว์แต่ละชนิดมีวิธีรับมือกับการเปลี่ยนแปลงระหว่างฤดูหนาวกับฤดูร้อนแตกต่างกันไป สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำนวนมากมีขนดกหนาในฤดูหนาว โดยขนเหล่านั้นจะหลุดร่วงในฤดูใบไม้ผลิ นกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดอพยพมาใช้ชีวิตในช่วงฤดูหนาวใกล้เส้นศูนย์สูตร สัตว์บางชนิดอพยพเป็นหนทางยาวไกล แล้วในฤดูร้อนก็ค่อยย้ายกลับไปบริเวณละติจูดสูง ซึ่งก็คือบริเวณที่อยู่ห่างไกลไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ เพราะในฤดูร้อนนั้นกลางวันยาวนานและกลางคืนแสนสั้น จึงช่วยให้มีเวลาหาอาหารนานขึ้น นกนางนวลอาร์กติกเป็นนกทะเลชนิดหนึ่งซึ่งอพยพเป็นระยะทางไกลมาก พวกมันใช้ชีวิตในฤดูร้อนทางเหนือในอาร์กติก พอถึงฤดูใบไม้ร่วงของทางเหนือก็อพยพลงใต้ แต่พวกมันไม่ได้หยุดแค่เขตร้อน ทว่าบินต่อไปจนถึงแอนตาร์กติก หนังสือบางเล่มเรียกอาร์กติกว่าสนามฤดูหนาวของนกนางนวลอาร์กติก แต่ชื่อเรียกดังกล่าวก็ไม่สมเหตุสมผล เพราะตอนที่พวกมันมาถึงแอนตาร์กติกก็เป็นฤดูร้อนของทางใต้แล้ว การเดินทางไกลของนกนางนวลอาร์กติกทำให้พวกมันมีฤดูร้อนสองฤดู จึงไม่มีสนามฤดูหนาวเพราะว่าไม่มีฤดูหนาว การหลีกเลี่ยงฤดูหนาวอีกวิธีหนึ่งของสัตว์บางชนิดคือการนอนหลับยาวหรือเรียกว่าจำศีล สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดอย่างเช่นหมี กระรอกดิน รวมถึงสัตว์อื่นๆอีกมากใช้วิธีจำศีลนี้ สัตว์บางชนิดนอนต่อเนื่องตลอดฤดูหนาว บางชนิดนอนเกือบทั้งฤดู นานๆทีถึงจะตื่นขึ้นมาทำกิจกรรมแบบเฉื่อยชาก่อนจะกลับไปนอนต่อ โดยทั่วไปแล้วอุณหภูมิร่างกายของสัตว์เหล่านี้ลดลงมากระหว่างจำศีล และระบบต่างๆในร่างกายจะทำงานช้าลงจนแทบจะหยุดทำงาน อวัยวะภายในทำงานระดับต่ำสุด กบใน阿拉สกาบางตัวถึงกับแช่แข็งในก้อนน้ำแข็งซึ่งในฤดูใบไม้ผลิจะละลาย แล้วมันก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แม้แต่สัตว์ที่ไม่จำศีลหรือไม่อพยพหนีฤดูหนาวอย่างพวกเราก็ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับฤดูที่เปลี่ยนไป ใบไม้จะผลิในฤดูใบไม้ผลิและร่วงในฤดูใบไม้ร่วง ดังนั้นต้นไม้ที่เขียวขจีในฤดูร้อนจะเหลือเพียงกิ่งก้านในฤดูหนาว ลูกแกะที่เกิดในฤดูใบไม้ผลิจะอาศัยอุณหภูมิอันอบอุ่นและต้นหญ้างอกใหม่เพื่อการเจริญเติบโต มนุษย์อาจไม่มีขนยาวปุกปุยในฤดูหนาว แต่เราก็มักจะสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากขนสัตว์เหล่านั้น ดังนั้นเราไม่สามารถเมินเฉยต่อฤดูที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ทว่าเราเข้าใจการเปลี่ยนของฤดูต่างๆหรือเปล่า ส่วนใหญ่นั้นไม่เข้าใจ บางคนไม่รู้แม้กระทั่งว่าโลกใช้เวลาหนึ่งปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ทำไมดาวเคราะห์ถึงโคจรรอบดวงอาทิตย์ ทำไมวัตถุหนึ่งอยู่ในวงโคจรของอีกวัตถุหนึ่ง ความเข้าใจครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้เกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยเซอร์ไอแซค นิวตัน หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก นิวตันแสดงให้เห็นว่าแรงโน้มถ่วงคือตัวการที่ควบคุมวงโคจรทั้งหมด และนี่ก็เป็นแรงโน้มถ่วงเดียวกับแรงที่ดึงแอปเปิลให้ตกบนพื้นโลก แต่กระทำในขอบเขตที่กว้างกว่า ตอนที่วัตถุใดวัตถุหนึ่งอย่างเช่นสถานีอวกาศอยู่ในวงโคจร มันกำลังตกลงมาตลอดเวลา สิ่งต่างๆที่อยู่ในสถานีอวกาศก็เช่นกันค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเบาหรือหนักก็ตกด้วยอัตราเดียวกัน วัตถุทั้งหมดในสถานีอวกาศในวงโคจรเป็นวัตถุไร้น้ำหนักแต่ไม่ไร้มวล มวลของวัตถุขึ้นอยู่กับจำนวนโปรตอนและนิวตรอน น้ำหนักคือแรงดึงของแรงโน้มถ่วงที่กระทำกับมวลของคุณบนโลก เราสามารถใช้น้ำหนักเพื่อวัดมวลได้เพราะแรงดึงดังกล่าว ซึ่งค่อนข้างจะคงที่ในทุกๆที่ น้ำหนักของคุณจะเปลี่ยนไปตามดาวเคราะห์ที่คุณอยู่ เนื่องจากดาวเคราะห์มวลมากมีแรงโน้มถ่วงสูงทว่ามวลของคุณก็จะยังคงอยู่เท่าเดิม ไม่ขึ้นกับสถานที่ที่คุณอยู่ แม้แต่ในสถานีอวกาศที่น้ำหนักของคุณเท่ากับศูนย์ คุณไร้น้ำหนักบนสถานีอวกาศเพราะทั้งคุณและตาชั่งกำลังตกลงมาด้วยอัตราที่เท่ากัน เราเรียกว่าการตกอย่างอิสระ ทำให้ไม่มีแรงดันจากเท้าของคุณกดบนตาชั่ง ดังนั้นตาชั่งจึงอ่านค่าน้ำหนักคุณได้เท่ากับศูนย์นั่นเอง ถึงแม้ไร้น้ำหนักแต่ก็ไม่ไร้มวล ถ้าคุณตั้งใจกระโดดจากพื้นสถานีอวกาศคุณจะพุ่งเข้าหาเพดาน แม้จะแยกได้ยากว่าด้านไหนเป็นพื้นด้านไหนเป็นเพดานก็ตาม และไม่ว่าเพดานจะสูงเท่าไหร่ศีรษะของคุณจะกระแทกอย่างรุนแรง และเจ็บปวดเหมือนตกลงพื้นแบบเอาศีรษะทิ่มลง สิ่งของทั้งหมดในสถานีอวกาศยังคงมีมวลเช่นกัน ถ้ามีลูกปืนใหญ่ในห้องโดยสาร มันจะลอยเคว้งคว้างไร้น้ำหนักจนอาจทำให้คิดว่าเบาเหมือนลูกบอลชายหาด แต่ถ้าคุณพยายามขวางลูกปืนใหญ่ข้ามห้องโดยสาร คุณจะรู้ว่ามันไม่ได้เบาเหมือนลูกบอลชายหาด และไม่อาจขว้างได้ง่ายๆเลย ถ้าลองขว้างจริงๆ คุณอาจจะพบว่าตัวเองถูกผลักถอยหลังในทิศตรงกันข้าม คุณจะรู้สึกว่ามันหนัก ถึงแม้ไม่มีวี่แววว่าจะตกลงสู่พื้นสถานีอวกาศเลย ถ้าคุณขว้างลูกปืนใหญ่ข้ามห้องได้สำเร็จ มันจะทำตัวเหมือนวัตถุหนักๆทั่วไปตอนชนสิ่งที่ขวางทาง และถ้ามันโดนศีรษะของเพื่อนนักบินอวกาศสักคนย่อมไม่ใช่เรื่องดี ไม่ว่าจะชนโดยตรงหรือกระดอนผนังก่อนแล้วค่อยชน ถ้ามันชนลูกปืนใหญ่อีกลูกทั้งคู่จะกระดอนออกจากกันแบบหนักหน่วงเต็มที่ ไม่เหมือนลูกปิงปองสองลูกที่กระดอนออกจากกันแบบเบาๆ หวังว่าตัวอย่างนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องของความแตกต่างระหว่างน้ำหนักกับมวล ในสถานีอวกาศลูกปืนใหญ่มีมวลมากกว่าลูกโป่ง ถึงแม้ทั้งสองจะหนักเท่ากัน คือเท่ากับศูนย์นั่นเอง หลายคนอาจมีความเชื่อแบบผิดๆ ว่าเป็นเพราะในฤดูร้อนเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าตอนฤดูหนาว คำอธิบายนี้อาจจะเป็นคำอธิบายที่ดีถ้าโลกมีวงโคจรเหมือนกับดาวพลูโต แต่เนื่องจากวงโคจรของโลกเกือบเป็นวงกลม ดังนั้นความใกล้ไกลจากดวงอาทิตย์จึงไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง โลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดในเดือนมกราคมและอยู่ไกลที่สุดในเดือนกรกฎาคม แต่วงโคจรรีที่แทบจะกลมทำให้เราไม่สามารถรับรู้ความแตกต่างดังกล่าวได้ ถ้าเช่นนั้นอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุของความแตกต่างระหว่างฤดูหนาวกับฤดูร้อน คำตอบที่ถูกค่อนข้างต่างออกไป นั่นคือโลกหมุนรอบแกนแกนหนึ่งและแกนนี้เอียง ความเอียงนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่แท้จริงของฤดูกาล อย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าเราอาจวาดภาพแกนดังกล่าวเหมือนเพลาอันหนึ่ง โดยอาจเป็นแท่งไม้หรือแท่งโลหะที่เสียบทะลุผ่านขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ ต่อมาให้คิดว่าวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์เป็นเหมือนล้อที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ซึ่งมาพร้อมกับเพลาของมันเอง เพลาอันนี้เสียบทะลุผ่านขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ของดวงอาทิตย์ ถ้าเพลาทั้งสองขนานกันพอดีโลกก็จะไม่เอียงกรณีนี้ดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันที่เส้นศูนย์สูตรจะดูเหมือนอยู่เหนือศีรษะเสมอ ทุกพื้นที่จะมีช่วงเวลากลางวันยาวนานเท่ากับกลางคืน ไม่มีฤดู และบริเวณเส้นศูนย์สูตรร้อนอยู่เสมอ คุณสามารถรับความเย็นได้โดยการหนีห่างจากเส้นศูนย์สูตร ไม่ใช่การรอคอยฤดูหนาว เพราะไม่มีฤดูหนาวให้รอ ไม่มีฤดูร้อน ไม่มีฤดูอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงเพลาทั้งสองไม่ขนานกันค่ะเพลาหรือแกนของการหมุนของโลกนั้นเอียงเมื่อเทียบกับเพลาหรือแกนของวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ ไม่ได้เอียงมากมายอะไรนัก ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเท่านั้น ถ้ามันเอียง เก้าสิบ องศาคล้ายๆกับดาวยูเรนัส ขั้วโลกเหนือจะชี้ไปยังดวงอาทิตย์หนึ่งครั้งต่อปี เรียกว่ากลางฤดูร้อนทางทิศเหนือ และชี้ไปยังทิศตรงข้ามดวงอาทิตย์ตอนกลางฤดูหนาว ถ้าโลกเหมือนยูเรนัสดวงอาทิตย์ที่ขั้วโลกเหนือจะอยู่ตรงเหนือศีรษะในกลางฤดูร้อน ไม่มีกลางคืนที่นั่น ส่วนขั้วโลกใต้มืดมิดและหนาวเหน็บปราศจากกลางวัน และจะสลับกันในอีกหกเดือนต่อมา เนื่องจากแกนโลกเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา ซึ่งไม่ใช่ เก้าสิบ องศาแบบยูเรนัส โลกจึงอยู่ประมาณหนึ่งในสี่ระหว่างกรณีที่ไม่มีฤดูกาลเลย เพราะไม่มีความเอียงกับกรณีดาวยูเรนัส ซึ่งเอียงทำมุมมากที่สุด เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ที่จะบอกว่าขั้วโลกเหนือในกลางฤดูร้อนดวงอาทิตย์ไม่เคยตก เหมือนกรณีดาวยูเรนัส โดยมีเฉพาะกลางวัน แต่ต่างกับดาวยูเรนัส ตรงที่ดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่ตรงศีรษะพอดี ดวงอาทิตย์จะดูเหมือนเคลื่อนที่วนเป็นวงบนท้องฟ้าขณะโลกหมุน แต่มันจะไม่ตกลงต่ำกว่าเส้นขอบฟ้าเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่วงกลมอาร์กติกถ้าคุณยืนอยู่ในพื้นที่วงกลมอาร์กติก อย่างเช่นปลายทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไอซ์แลนด์ในฤดูร้อน คุณจะเห็นดวงอาทิตย์ตกลงมาเฉียดเส้นขอบฟ้าทางทิศเหนือตอนเที่ยงคืน แต่มันจะไม่ลับขอบฟ้า จากนั้นจะวนกลับขึ้นไปยังตำแหน่งสูงสุด ซึ่งสูงไม่มากตอนเที่ยงวัน ในสกอตแลนด์ตอนเหนือซึ่งอยู่นอกวงกลมอาร์กติกเพียงเล็กน้อย ดวงอาทิตย์กลางฤดูร้อนตกลงมาต่ำกว่าเส้นขอบฟ้ามากพอที่จะพูดได้ว่าเป็นกลางคืน แต่ก็ไม่ใช่คืนมืดมิด เพราะดวงอาทิตย์ไม่ต่ำกว่าเส้นขอบฟ้ามากนัก ดังนั้นการเอียงของแกนโลกคือคำอธิบายของสาเหตุที่เรามีฤดูหนาว ซึ่งนั่นก็คือช่วงเวลาที่พื้นที่บางส่วนบนโลกเอียงหนีดวงอาทิตย์ และฤดูร้อนช่วงเวลาที่เอียงเข้าหาดวงอาทิตย์รวมถึงสาเหตุที่กลางวันสั้นในฤดูหนาวและกลางวันยาวในฤดูร้อน คำถามต่อมาก็คือคำอธิบายดังกล่าวเป็นคำอธิบายถึงเหตุผลที่อากาศเย็นในฤดูหนาวกับอากาศร้อนในฤดูร้อนด้วยหรือเปล่า ทำไมเราจึงรู้สึกร้อนตอนที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะมากกว่าตอนที่ดวงอาทิตย์อยู่ต่ำลงมาใกล้เส้นขอบฟ้า เพราะดวงอาทิตย์ก็ดวงเดิม คุณลืมเรื่องที่ว่าเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์กว่าปกติเล็กน้อยตอนโลกเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ไปได้เลย เพราะความแตกต่างจากเหตุนี้มีค่าน้อยมากจนตัดทิ้งได้ เพียงไม่กี่พันกิโลเมตรเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับระยะห่างจากโลกถึงดวงอาทิตย์ ซึ่งก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านกิโลเมตร และเมื่อเทียบกับความแตกต่างระหว่างระยะห่างจากดวงอาทิตย์ตอนอยู่ใกล้ที่สุดกับตอนอยู่ไกลที่สุดประมาณ สี่จุดแปด ล้านกิโลเมตรคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคำถามข้อนี้ส่วนหนึ่งมาจากมุมที่รังสีแสงอาทิตย์ตกกระทบเราค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าฤดูร้อนมีช่วงเวลากลางวันยาวนานกว่าฤดูหนาว มุมตกกระทบดังกล่าวเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกร้อนตอนเที่ยงวันมากกว่าตอนบ่ายแก่ๆ และมุมตกกระทบอีกนั่นแหละค่ะที่ทำให้การทาครีมกันแดดตอนเที่ยงสำคัญกว่าตอนบ่ายมุมตกกระทบและความยาวของกลางวันรวมกันทำให้พืชเจริญเติบโตในฤดูร้อนได้ดีกว่าในฤดูหนาว รวมถึงทั้งหมดที่ตามมาหลังจากนั้น แล้วทำไมมุมตกกระทบทำให้เกิดความแตกต่างดังกล่าวได้ล่ะ ให้คุณลองนึกภาพดูนะคะว่าคุณกำลังอาบแดดตอนเที่ยงวันกลางฤดูร้อน และดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะพอดี ผิวหนังตำแหน่งกลางหลังขนาดหนึ่งตารางนิ้วถูกโฟตอนชนซึ่งโฟตอนก็คืออนุภาคแสงขนาดจิ๋ว คุณสามารถใช้เครื่องวัดแสงนับอัตราการชนนี้ได้ ต่อมาเปลี่ยนเป็นคุณอาบแดดตอนเที่ยงวันในฤดูหนาว ซึ่งดวงอาทิตย์อยู่ค่อนข้างต่ำกว่าเพราะโลกเอียง ดังนั้นแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบโลกจึงทำมุมตื้นและเอียงมากกว่า ซึ่งหมายความว่าจำนวนโฟตอนที่เท่าเดิมถูกแบ่งให้ชนบนพื้นที่ผิวหนังที่กว้างขึ้นทำให้พื้นที่ขนาดหนึ่งตารางนิ้วเดิมได้รับส่วนแบ่งจำนวนโฟตอนที่ลดลงเมื่อเทียบกับปริมาณที่ได้รับในกลางฤดูร้อน ไม่ใช่แค่ผิวหนังของคุณนะคะ ใบไม้ก็ด้วย และนั่นเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าพืชใช้แสงในการผลิตอาหาร กลางคืนกับกลางวัน ฤดูหนาวกับฤดูร้อน ทั้งคู่เป็นจังหวะการสลับสับเปลี่ยนสำคัญที่ควบคุมชีวิตคนเรา รวมถึงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด บางทีอาจยกเว้นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกอันมืดมิดและหนาวเหน็บ นอกจากนี้ยังมีอีกจังหวะหนึ่งซึ่งอาจไม่สำคัญกับเรามากนัก แต่สำคัญอย่างยิ่งต่อสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น เช่นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนชายหาด จังหวะนี้ก็คือจังหวะที่ถูกควบคุมโดยดวงจันทร์ซึ่งโคจรรอบโลก และส่งผลกระทบส่วนใหญ่ผ่านปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนั่นเอง